วิธีการเล่นคือเจ้ามือเขย่าไปนะครับ อ่า เจ้ามือเขย่าไป ทีนี้เรามาเทฟังนะครับ อ่าเนี่ย อ่าที่อ่า อ่าฟังนะครับ อ่าเห็นไหมครับ
อ่า
เสียงมีจังหวะที่สองมันตกลงมานะครับ อันนี้เล่นหกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไหนขอดูหน่อยนะฮะ
เล่น เล่นหกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้โห
อ่า นี่หกหกห้านะครับ
ห้าห้าหก
อันนี้คือเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ามา เดี๋ยวเปิดถัดมานะครับ เดี๋ยวเปิดถัดมา เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ อ่า ว่าน้ำยาตัวนี้มันเล่นได้จริงไหม อันนี้น้ำยาตัวนี้ราคาหลักร้อยนะครับ ต้นทุนน้อยเล่นได้นะครับ อ่า เราไม่ต้องไปใช้ต้นทุนเยอะแล้วน้ำยามันเล่นได้จริง เดี๋ยวผมจะอธิบายลงให้ดูว่าน้ำยามันเล่นได้จริงยังไง อ่า ฟัง ฟังเสียงนะ ฟังเสียง เสียงจะ อ่า เห็นไหมครับ ไม่มีจังหวะที่สองนะครับ อันนี้ให้กักห้าต่ำไว้ ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดเล่นไม่เยอะกักห้าต่ำไว้อย่างเดียวเลย ถ้าเกิดกลัวเสียกักห้าต่ำไว้ แต่ถ้าเกิดชอบมากๆเต็งต่ำผ่าปากได้กักห้าต่ำนี่อย่าขาดนะครับ ตัวนี้ใครเล่นหกมาเราขายหกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจับน้ำยาได้สามลูกแล้วนะครับ อ่ะ มาเปิดดู เปิดนี้ อ่า เป็น
ห้าห้า
ห้าสองสองนะครับ
ห้าสองสอง
อ่า เป็นห้าสองสองนะครับ
นะครับ
อ่ะ เทคนิคมันคือง่ายๆเลยนะครับเทคนิคมันคือง่ายๆเลย
การทำงาน
การทำงานของมันคือถ้าเกิดหกมันขึ้นมา อัน อันนี้ผมใส่น้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสามเม็ดเลย ถ้าเกิดหกมาแบบนี้นะครับ เวลาเทมาเห็นไหมครับ อ่า
นะฮะ
เนี่ยครับ เวลาหก หกมาปุ๊บ เวลาเทมาจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับแล้วตัวนี้มันจะลงมาช้าครับ
อ่า
เห็นไหมครับ
อ่ามันจะมีเสียงตกจังหวะสอง
อ่ามันจะมีเสียงตกจังหวะสอง เสียงตกจังหวะสองตกยังไง
อ่าแล้ว
ฟังครับ นี่จังหวะแรกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จังหวะสองมาแล้ว
อ่า
อ่า นี่เลย จังหวะแรกไปแล้ว จังหวะที่สองตามมานี่นี่ครับ
อ่า อันนี้คือหกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้คือน้ำยาฝืดลื่นนะครับ น้ำยาฝืดลื่น น้ำยาฝืดลื่นอันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ และคุ้มมากจริงๆ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ ได้น้ำยาไปแล้ว ช่างบอยมีคลิปวิดีโอลับที่สอนให้นะครับ บางคน บางคนสอบถามผมว่าเอ้ย เล่นกันทุกวันนี้จะไปหาจับลูกใครได้ ใครจะไปให้จับลูก
อ่า
อ่า
สำคัญเลยนะฮะ
อันนี้คือคำถามสำคัญนะครับ ที่ทุกคนถามผมมา ช่างบอยมีทางออกให้ครับ มีทางออกให้ ช่างบอยมีคลิปวิดีโอลับให้ และเราเอาน้ำยาใส่โดยไม่ต้องไปจับลูกเจ้านะครับ มีคลิปวิดีโอลับให้ย้ำนะครับ
โอ้โห
มีคลิปวิดีโอลับให้ เอาน้ำยาไปใส่ลูก
Okay.
ยังไง
โดยไม่ต้องไปจับลูกเจ้านะครับ
อ่า
อ่าบางคนเนี่ยได้แค่คลิปวิดีโอไปก็คุ้มแล้วครับพี่
นะครับ
อ่า คลิปวิดีโอนี้ไม่มีใครสอนแน่นอนนะครับ
นะฮะ
ไม่มีใครสอนให้กันฟรีๆแน่นอน แต่อันนี้ได้น้ำยาไปแล้ว เรายังแถมคลิปวิดีโอให้นะครับ
นะครับนะ
อ่า วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ น้ำยาฝืดลื่น ฝืดจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ
นะครับ
อ่า ฝืดจริงๆ แล้วบางคนเล่นได้นานหรือเปล่า เล่นได้เป็น สองสาม อาทิตย์นะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่ออกก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นเดือนครับ
ใครสนใจน้ำยาฝืดลื่นพร้อมคลิปวิดีโอสอนแบบละเอียดนะครับจากประสบการณ์ช่างบอยเล่นจริงนะครับแนะนำตรงจุดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครสนใจน้ำยาฝืดลื่นเดี๋ยวจะทิ้งนะครับการติดต่อไปให้มีแฟนเพจ Facebook และเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือแอดไลน์นะครับไปที่ H อ่า at นะครับ H I L O นะครับ ไฮโล at ไฮโล นะครับ มี at ข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้